สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าโค้กไอ้บรรลัยทุกท่านครับผม ไง รออิสดาวมารับ วันนี้เลิกงานไว ดูไอ้อ้นเนี่ยผมเลิกแล้วนะไอ้อ้นเนี่ยยังตักรถไม่หมดเลยนะยังอยู่ในบ่ออีกสองพ่วงนะรถแบ่งเท่ากันนะเนี่ย เนี่ยรถไอ้อ้นออกมาแล้วรถไอ้อ้นเนี่ย ไอ้อ้นไม่รู้เขาลำบรรลัยอะไรไม่รู้เนี่ยวันวันหนึ่งชิบหายเขาตักกันเจ็ดแปดสิบพ่วงไอ้อ้นตักวันละสามสิบพ่วงดูนั่น ดูนะเพิ่งจะออกมาในรถฉันจอดแล้วเนี่ย ไอ้ยักษ์เพิ่งจะออกมาเหลือไอ้เปิ้ลอีกคันหนึ่งนะเนี่ยเหลือไอ้เปิ้ลอีกคันหนึ่ง มันสุดยอดจริงๆ เดี๋ยววันนี้ต้องต้องกระทืบเมียหน่อยแหละ เราซาบอกแล้วนะเลิกแล้วนะเลิกแล้วนะก็ยังไม่มาสักที เดี๋ยวพรุ่งนี้นะโค้ชจะพาไปดูนี่ วิธีการดูดทรายที่ว่าดูดทรายถมอะ ดูดทรายถมให้เต็มบ่อแล้วแมคโครลงไปเดินได้ยังไงวะทำยังไงวะเขย่ายังไงให้ทรายมันแน่นวะให้แมคโครเดินลงไปได้เดี๋ยวพรุ่งนี้โค้ชพาไปดู นี่ อันนี้พาไปชมภาพสวยๆก่อน แมคโครในใหม่จัดเลยเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย สามสองศูนย์ดีตัวใหม่ล่าสุด <laughs> บูมดำแฮะเขามีแต่กระบอกดำไอ้สัตว์กูบูมดำไม่บรรลัย บรรลัยแน่ นี่รถทอยดินครับผม วันนี้อยู่ในบ่อป่าอยู่ในบ่อป่าครับ บ่อทรายกิมซอทีมเทเลอร์ครับผมไม่บ่อทรายกิมซอครับผม บ่อแม่ลูกพี่ผม เดี๋ยวดูเราเดี๋ยวเราลอยเสือดาวมันดิว่าทำไมมันมาช้าจังวะ เมียผมก็เสือดาวก็จะเป็น เป็นเสมียนของของเจ๊ ของลูกพี่ผมผมของแบบคนคิดตั๋วคนซื้อของให้เจ๊อะไรเงี้ยเก็บบิลอะไรเงี้ย ธรรมดานี่รดน้ำครับรดน้ำในบ่อ เห็นเธอห่างเทเลอร์ปะป่าก็ซื้อมาสวยเหมือนกันนะ ซื้อมาจอดป่าผมอะ ทำงานบ่อดินบ่อทรายมันก็ มันก็ มันยังไงวะสำหรับผม เฮ้ยเดี๋ยวดู <laughs> ดูหมาดิว่าเฮียมันจะเอากล่องข้าวผมไปปะ แต่กล่องข้าววางไว้ที่แท็กด้วย ดูดิ เออพูดถึงการทำงานบ่อดินบ่อทรายนะ ส่วนตัวผมผมผมไม่ชอบทำงานที่มันแบบว่าเป็นเวลาเข้าใจปะ อย่างน้าเนี่ยน้าพูดทั้งหมดทั้งเรือน้าหมดตอนไหนน้าก็เลิกตอนนั้นอย่างวันนี้น้าเรือหมดตอนสะสองโมงหกสองโมงครึ่งสองโมงเย็นเนี่ย น้าก็เลิกกลับบ้านแหละน้าก็เลิกนั่นรถน้องชายนะรถเซเบนซ์ น้าก็เลิกกลับบ้านแหละถ้าแบบว่าทำงานเป็นเวลาต้องเข้าแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นเนี่ยน้าไม่ค่อยชอบว่ะ มันเหมือนแบบ มันปิดกั้นอะไรไปอ่ะมันไม่ชอบอ่ะเราทำงานเนี้ย วันไหน งานงานน้อยๆก็มาแต่มืด เสร็จเสร็จแล้วก็เลิกไหวเสร็จอิสดามาแล้วอิสดามาแล้วอิสดามาแล้ว โอ้โหอีห่านี่มันชักช้าจริงๆเลย เนี่ยเดี๋ยวจะต้องจัดการหน่อยแล้วแต่ดูขยอมผมนะชิบหายยังไงนี่เลยสิงโตนาเนียเลยไอ้นี่ไอ้อะไรวะใน ในหนังที่แสดงเรื่องอะไรวะ Alice in Wonderland อะ Alice in Wonderland อะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เหมือน Alice in Wonderland ว่าเหมือนไอ้เนี่ยเจ้าหญิง Alice in Wonderland ว่า ใครเขาเข้าฝันให้มึงย้อมผมเนี่ยฮะ ฮะ
อะไร
ฮะ
อะไร
ใครเข้าฝันให้ย้อมผมสีนี้
กูฝันเอง
เอ้า
ทำไม ทำไม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยน
ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนอีกสิ
อ่าโอเคโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บรรลัยด้วยอิสดาวรับแล้วแค่นี้